กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับพบเจอกันครับในช่วงแรกนะครับของวันที่ 7 นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 7 เดือนธันวาคมครับ2568 นะครับมาพบมาเจอกัน กับแอดวิไลนะครับ ครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับประจำงวดวันที่ 16 นะครับ ธันวาคม 2568 นะครับ ช่วงแรงๆนะครับแดดลมลมตกตอนนี้นะครับ แอดวิไลกับมาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเนื่องจากนะครับ ตอนนี้ถือว่า เป็นวันอาทิตย์นะครับลูกหลาน แซวสะกันเลยนะครับ หมู่น้องผู้ผาแน่และกัน ลูกหลานหลายๆกลุ่มนะครับมาเล่นอยู่ ศาลาประชาคม หมู่บ้านนะครับก็เลย เข้ามาทำคลิปในห้องนะครับเพื่อบ่มีเสียงรบกวนนะครับจากลูกหลานนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่ ที่ติดตามกันนะครับ FC ทุกวัยกันนะครับ และก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนักคำนวณนะครับจากสำนักต่างๆที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ และกับมื้อเช้านี้นะครับแอดวิไลก็ได้เปิดตัวเซียนใหม่ เซียนหนองจอกนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ สรุปสุดล่างอย่างเดียวนะครับเอาช่วงบ่ายนะครับ แอดวิไลก็มีตัวเลขแนวทางนะครับของ เซียนใหม่คือกันอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นแนวทางของแม่ลำไพนะครับแม่ลำไพนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ FC ใจดีนะครับเพิ่นเป็นนักคำนวณได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝาก FC ทางช่องกันนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัว นะครับนักคำนวณ หน้าใหม่ครับสองท่านครับมื้อนี้ ช่วงเช้าก็คือเซียนหนองจอก ช่วงบ่ายนะครับ เป็นการเปิดตัวของ แม่ลำไพนะครับของเซียนหนองจอกช่วงเช้าแอดวิไลปล่อยไป จะเป็นล่างอย่างเดียว ของแม่ลำไพจะเป็นบนอย่างเดียว ครับแอดวิไลเช็คเบิ้งแล้วนะครับของคุณแม่ลำไพนี่นะครับไม่มีเลขวิ่งนะครับ จะเป็นชุด3ตัวบน แล้วก็ชุด2ตัวเลยนะครับ เป็นบนอย่างเดียวนะครับเป็นบนอย่างเดียว ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของ แม่ลำไพนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับแม่รำไพ แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณแม่รำไพ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลนะครับได้นำเสนอ ฝาก FC ทางช่องกันนะครับ อาการนำเสนอตัวเลขแนวทางครับ แอดวิไลก็บ่ได้นิ่งดูดายนะครับพยายาม นะครับ หาสำนักเก่าแน่ไม่แน่นะครับเข้าปะปนกันไปนะครับ ก็คงจะถูกใจ FC กันนะครับจังใดก็ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเฮามักสำนักไหน เฮาก็จังตามนะครับตัวเลขแนวทางถูกอกโดนใจเฮาก็จังตามกันนะครับ ก็ต้องขออภัยนำนะครับ FC ซุ่มเสียงตอนนี้ ถือว่ามื้อนี้แอดวิไลก็ถือว่าอาการนะครับบ่เต็ม 100% นะครับเป็นหวัดนะครับ FC เป็นหวัดเพราะว่าช่วงเช้ามีลมโปรยปลายนะครับ มีลมนะครับ ก็เลยเห็นให้อาการ บ่เต็ม 100% ปานใดซุ่มเสียงอาจสิบ่ปานใดนะครับ แม่รำไพ16 ธันวาคมครับ2568 บนอย่างเดียวนะครับเป็นบนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่มารอติดตามกัน สำหรับตัวเลขแนวทางเซียนใหม่นะครับที่แอดวิไลเคยเว้าให้ฟังนะครับ FC ก็รู้กัน ถ้าเปิดตัวใหม่ แนวทางมักจะแตกนะครับ เซียนใดที่เปิดตัวทางช่องวิไลให้โชคนะครับ มักจะแตกเลยนะครับครั้งสองครั้งนี่ให้ระวังเลยนะครับ สำหรับเซียนที่เพิ่นมาเปิดตัวทางช่องนะครับ บนอย่างเดียวครับแม่รำไพนะครับเบิ่งให้ดีนะครับ คือแอดวิไลเกินไว้นะครับจะไม่มีเลขวิ่งนะครับ มีชุด3ตัวบนแล้วก็ ชุด2ตัวเลยนะครับบนอย่างเดียว เบิ่งให้ดี เข้ามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากชุด3ตัวบนก่อนนะครับ เอาชุดแรกนะครับชุด3ตัวบนนะครับ9 6 7 1 9 2 1 9 2ต่อไปครับ2 9 2 292นะครับ นี่คือสุด3ตัวบนนะครับ เอาครับนี่คือสุด3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนะครับ ต่อไป จะเป็นชุด2ตัวนะครับนี่คือมี3ชุดนะครับสำหรับชุด3ตัวบน ชุด2ตัวจะมีอยู่1ขออภัยครับ1 2 3มี6ชุดนะครับ FC มี6ชุด มาเบิ่งกันนะครับ บนอย่างเดียว ก็คือตัดออกมาจากชุด2ตัว3ตัวนั่นเองครับชุดแรกครับคือ92แล้วก็19 91ตามที่จริงเพิ่นกลับมานะครับได้เป็นหลายคู่ FC เบิ่งให้ดีกลับตัวให้พร้อม9229ครับ1991แล้วก็67 76นะครับนี่คือตัวเลขแนวทางนะครับแม่ลำไพบนอย่างเดียว นะครับเอามาเบิ่งกัน ชุด3ตัวนะครับเพิ่นจะเน้นตัวใดเริ่มจากชุด3ตัวก่อนนะครับ967 192 292อันนี้คือตัวเน้นย้ำนะครับ292ครับ และตัวที่เน้นย้ำชุด2ตัวบนนะครับก็คือเม็ดเดียวเลย เอาวงกลมที่92เอาที่เหลือนะครับที่เหลือ FC มักสอบนะครับก็คือ เพิ่นกลับตัวให้พร้อมตามที่จริงแล้วตัวเลขแนวทางถ้าไม่กลับตัวจะมีแค่3ชุดแค่นั้นนะครับ จะมีแค่3ชุดก็คือ แม่ลำไพนะครับ กลับตัวให้พร้อมเลยเป็นแนวทางแค่1 2 3มี6ชุดนะครับเลยเป็น6ชุด สรุปวันที่ครับ คลิปเดียวจบนะครับแม่ลำไพ สรุปวันที่ครับมื้อนี้วันที่7นะครับวันที่7ธันวาคม68นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางของแม่ลำไพนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า FC กันไปนะครับเวลา8นาทีกว่าพอดี วงกลมนะครับที่92ที่เหลือมักสอบ สามารถจัดได้ ขอกราบขอบบุญขอบคุณแม่ลำไพที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่ติดตามตัวเลขแนวทางอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ